3 อัปเดตย่อยที่เหมือนจะไม่สำคัญแต่มีความสำคัญมาก ในการอัปเดตใหญ่เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อนๆ ทราบหรือไม่ว่านอกจากการอัปเดตที่สำคัญ อย่างระบบใหม่ Master คุกกี้ Epic ใหม่ Financier ระบบปลุกพลังคุกกี้ ระบบแคนดี้วิเศษ และระบบบ้านนกฮูกหรือโรงผสมเวทมนต์แล้ว ยังมีการอัปเดตย่อยๆอีก 3 อย่างนะครับ ที่ดูเหมือนจะไม่สำคัญ แต่จริงๆแล้วสำคัญมาก อย่างแรกเลยก็คือ ระบบแลนด์มาร์คลอยฟ้า ที่จะเปิดให้เพื่อนๆสามารถสร้างได้เมื่อมีปราสาทคุกกี้เลเวล 5 ขึ้นไป และทำ quest เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสามารถสร้างตรงจุดบริเวณนี้เป็นแลนด์มาร์คลอยฟ้าได้นะครับ โดยเมื่อสร้างเสร็จแล้วเวลาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะครับ มันจะมีตัวสวนลอยฟ้าให้มาก่อนเลยฟรีๆ 3 ช่องด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถเปิดช่องเพิ่มได้นะ ไปเรื่อยๆ โดยยิ่งเปิดนะครับก็จะยิ่งใช้ค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น ก็คือจะเป็นออโรรา3ประเภทด้วยกันนะครับ กับเหรียญทองค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ หลักแสน และหลังจากนั้นเพื่อนๆจะสามารถเอาแลนด์มาร์คทั้งหมดนะครับที่อยู่บนพื้นที่มันเกะกะเกะกะอยู่เนี่ย ขึ้นมาไว้บนนี้ได้ โดย 1 อันต่อ1แลนด์มาร์คนะครับ โดยไม่ว่าจะเป็นผลของการสร้างสิ่งของนะครับ อย่างลูกกวาดใดๆก็ตามที่สร้างได้นะ และผลของตัวที่เป็นเพิ่มค่า status นะครับ ก็ยังมีผลแม้จะเอาขึ้นไปลอยฟ้าก็ตาม แต่นี้ผมมาวางไว้บนพื้นสวยๆนะ แยกประเภทกันไปก็คือตัวนี้จะเป็นพวก status ส่วนพวกลอยฟ้าเนี่ยผมจะเอาพวกที่มันมีมาเรื่อยๆตาม Kingdom Pass เนี่ยก็คือพวกสร้างของต่างๆนะไปไว้เก็บไว้รวมกันนะ จะได้แยกง่าย ประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือเนี่ยผมสามารถเอามาแยกดูประเภทได้ว่าตอนนี้ผมมีแลนด์มาร์คที่สามารถสร้างลูกกวาดหรือไอเทมอื่นๆนะครับ อยู่จำนวนเท่าไหร่แล้ว แล้วก็มาไว้ขึ้นมาไว้บนนี้นะครับ ก็สวยงามดีด้วย แล้วก็เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับว่า ของพวกนี้มันจะกดสร้างลำบากก็คือเวลามันสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะมันก็จะลอยๆอยู่เหมือนโรงสร้างพวกนี้แหละ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอัพโนมวิจัยนะครับ ในส่วนของการกดครั้งเดียวได้รับไอเทมทั้งหมดแบบนี้นะ เพื่อนๆกดแค่ตัวสิ่งปลูกสร้างที่สร้างวัตถุดิบทั่วไปเนี่ย ถ้าเกิดณตอนนั้นมีของแลนด์มาร์คสร้างสำเร็จก็จะลอยอยู่ตรงนี้ก็สามารถมันจะรับ auto ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากสะดวกสบาย
ก็แค่ทำในสิ่งที่คิดว่าทำได้น่ะ
และอัปเดตย่อยอย่างที่ 2 ก็คือการเพิ่มรางวัลนะครับ เหรียญแห่งชัยชนะในโหมด Arena เพิ่มขึ้นมานั่นเอง ซึ่งจากเดิมตอนระดับ Grandmaster 3 ที่ผมเคยชนะ จะอยู่ที่ประมาณ 16 เหรียญ Arena นะครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 23 เหรียญ ก็เท่ากับว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณ 7 เหรียญนะครับ คิดคร่าวๆก็ประมาณ 50% จากเดิม ซึ่งการเพิ่มจำนวนเหรียญ Arena นี่นะครับก็มีผลอย่างมากนะครับในการแลกของใน Arena ซึ่งนอกจากตัวชิ้นส่วนของระดับ Ancient ชิ้นส่วนระดับ Super Epic แล้วนะครับ ปัจจุบัน ก็จะมีชิ้นส่วนของระดับ Epic ที่ถ้าเพื่อนๆเต็ม 5 ดาวแล้ว เพื่อนๆจะได้ตัวชิ้นส่วนปลุกพลังมาแทนนะครับกรอบสีทอง ซึ่งจะสุ่มมาให้ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะยิ่งในช่วงเวลานี้นะที่เพื่อนๆต้องจำเป็นต้องปลุกพลังนะครับ ถ้าไม่ต้องหวังพึ่งการกดกาชามากจนเกินไปนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ เพื่อนๆสามารถแลกได้ครั้งละ 2 หินจำนวน 2 ครั้ง ในทุก 3 วันนะครับ ก็จะสุ่มมาให้ก็ถ้าตัวไหนที่เพื่อนๆกำลังปั้นอยู่นะ โดยเฉพาะที่เป็น meta ตอนนี้ก็คือ แวมเอสเปรสโซ่นะครับ รวมถึงมันม่วงด้วยนะที่เดี๋ยวผมจะรีวิวแน่นอนเพื่อนๆสามารถแลกมาปั้นอัพดาวกันได้เลยนะครับ ดังนั้นการเพิ่มเหรียญได้จึงมีประโยชน์มากนั่นเอง นอกจากนั้นก็จะมีของอื่นๆนะครับที่เพื่อนๆแลกได้ ที่น่าสนใจก็จะมีเหรียญชิ้นส่วนแสงส่องประกายนะครับ นานๆทีก็จะมีพวกพิมพ์ตัดมาให้ อะไรพวกนี้นะ พวกผง skill นี่ก็ถ้าเกิดยังขาดก็สามารถแลกได้ ถือว่ามีประโยชน์นะครับ ถึงจะเป็นการอัปเดตย่อยแบบเล็กๆน้อยๆสำหรับผมมองว่ามันดีมากนะสำหรับสายฟรีเติมน้อย และอัปเดตย่อยที่ 3 ก็คือ การเพิ่มรางวัลไข่มุก 5 สีที่ขนส่งมาจากทางเรือนะครับ จากเดิมเรือ 1 ลำที่แต้มสูงสุด 50,000 แต้มนะครับ จะได้ไข่มุกอยู่ที่ 1,500 แบบเดิมนะครับ และแบบใหม่หลังการอัปเดตเข้ามาจะเพิ่มเป็น 1,800 ต่อ 1 ลำนะครับทำให้ 2 ลำตอนนี้ได้ไข่มุก 5 สีอยู่ที่ 3,600 ต่อ 1 วัน ซึ่งไข่มุก 5 สีนะครับสำคัญยังไงก็คือใช้แลกของในแกลเลอรี่หอย 5 สี แต่เราก็จะเป็นชิ้นส่วนของระดับ Legendary นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่สุ่มสมบัติกิลให้ด้วย ล่าสุดนะครับจะมีตัวชิ้นส่วนระดับ Epic นะครับเพิ่มเป็น 2 ช่องแล้ว และถ้า Epic 5 ดาวหมดแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น ชิ้นส่วนเศษพลังสำหรับปลูกพลังคุกกี้นะครับ ก็จะมีสุ่มมาให้เช่นกัน เพื่อนๆก็สามารถนำไข่มุกหอย 5 สีนะครับ มาแลกตัว Epic ที่เพื่อนๆต้องการจะปั้นได้ แล้วก็จะมีพวกผง skill เช่นเดิมนะครับ การที่เพิ่มมาตัวจำนวนรางวัลนะทั้งส่วนระบบของ Arena และก็แกลเลอรี่หอย 5 สีนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ให้กับแก่สายฟรีเติมน้อย นะครับ มีวัตถุดิบในการนำไปอัปเกรดในระบบใหม่ๆนะครับ อย่างปลุกพลัง candy พิเศษพวกนี้นะครับ ก็มาแนะนำอัปเดต 3 ระบบย่อยนะครับ ที่มีความสำคัญค่อนข้างมากนะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ